สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานเรื่องสสมบัติของคอนกรีตบล็อกประสานปูพื้นผสมเศษบรรจุภัณฑ์ลามิเนตหลายชั้น มีสมาชิกรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมนายกิตติพัฒน์ มีประการรหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายเทวฤทธิ์ รื่นเพชร รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ นางสาวเวธนี บุญล้อมค่ะ รหัส หกสามหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุดารัตน์โกศล รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สามสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอโนมา สมัตถะ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์สองศูนย์ค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิธีการทดลองขั้นตอนต่างๆ ดังนี้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พี่ลองขยายดู
ขั้นตอนนี้เป็นการทดสอบหาความถ่วงจำเพาะของเศษบรรจุภัณฑ์ลามิเนตหลายชั้นค่ะ
ยี่ห้าชั้นอ่ะใส่ไปอีก
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
พอเรื่องออกมา
ใส่ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะก็ทุบยี่สิบห้าครั้งค่ะ แล้วก็ใส่ชั้นที่สอง เมื่อเราใส่ครบทั้งสามชั้นแล้วเราก็ทำการชักสลักเลยนะคะ ชักให้มันตรงอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเปิดเครื่องเปิดเครื่องเพื่อให้มันไหลแล้วก็ให้เครื่องมันสั่นนะคะแล้วก็ค่อยวัดเราใช้แผ่นใสตรงนี้วัดนะคะ
ขั้นตอนนี้เป็นการทดสอบโต๊ะการไหล ขั้นตอนการเตรียมการทดสอบ slump test ชั่งตวงส่วนผสมต่างๆ ได้แก่น้ำ ลามิเนต ทราย ปูนซีเมนต์ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจากนั้นตักใส่แบบหล่อ เมื่อหล่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้แห้ง แกะออกจากแบบหล่อแล้วนำไปแช่น้ำค่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้ก็คืออิฐบล็อกที่เราหล่อเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราหล่อเสร็จแล้วเราก็จะนำมาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ เมื่อแช่น้ำเสร็จก่อนวันที่เราจะเอาไป test หนึ่งวันเราก็จะมาเอาออกออกจากน้ำอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทำการ test ค่ะเดี๋ยวเราไป test กันเลยค่ะ นะคะ เมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วเราก็จะนำมาวัดขนาดเพื่อหาพื้นที่นะคะ อันนี้ ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ แล้วก็วัดความกว้างนะคะ เราก็จะวัดแบบนี้นะคะ สิบสองจุดสาม ค่ะ แล้วก็วัดความ สูง หกจุดศูนย์ ค่ะ เมื่อเราทำการชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดขนาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำอิฐบล็อกตัวนี้มาใส่ในเครื่อง Universal Test นะคะ เพื่อทำการ test เพื่อหาค่า strength ต่อไปนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเครื่องนะคะ เราก็จะมาเริ่มทดสอบกันเลยนะคะ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะอ่านค่าจากเครื่อง test นะคะ เมื่ออ่านค่าเสร็จแล้วก็จดบันทึกค่าลงในสมุดจดบันทึกของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ไม่ต้องสวัสดีแล้วลูก